หนอนแวกนะคะ พอเอาไว้นานๆก็จะเป็นตัวแมลงนะคะ นี่ แต่ก็กินได้เหมือนเดิมนะคะ
ตอนนั้นนายควรอยู่ต่อ นายควรไม่ขึ้นเป็นหัวหน้านายทำทุกอย่างพัง และลูเซโรที่ไม่ยอมรับนาย สุดท้ายก็ทำแบบเดียวกัน
ฉันจะหาเขาได้ที่ไหน
สายไปแล้ว เขายอมศิโรราบอยู่ใต้การคุ้มครองของที่ประชุมลับ
เขาจะจ่ายได้ยังไง เงินอยู่กับฉัน
ไม่ต้องกังวลหรอกนะฉันจะเอาเงินกลับไปให้เขา เขาจะปลอดภัยหลังการประชุมลับ ลูเซโรชนะนายอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เข้าใจสำหรับข้อมูล